บ่ได้ทั่ว มันถืกอยู่ถุงนี่เด้
ถืกอยู่ อันตัวน้อยผมเทนั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เอาให้ตากันก่อน
นี่ค่ะ วันนี้มาพ้อกันอีกแล้ว กับอันบ่าวอ๊อฟเนาะค่ะ พ้อกันอยู่หน้าบ้านพี่น้อง นี่บรรยากาศเทกุ้งตอนเช้าคือเก่า
เทกุ้งคือเก่าแล้วครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม บ่าวอ๊อฟเด้อครับ คนบ่อยหากินหมาน
เทไซกุ้ง
เออ
นี่ไซกุ้งที่เทแล้วเนาะค่ะ บ่าวอ๊อฟสิใส่ไปอันสามกระสอบ กระสอบละ 50 หลังเนาะอ๊อฟ
40
40 บ่ กระสอบละประมาณ 40 หลังพี่น้อง
สอบมัน 20
ทั้งเบิดมีอยู่ 100 หลังเด้อค่ะ ไซกุ้งอันนี้ เป็นแถวบ้านเอ็มเพิ่นสิเอิ้นไซซิ่ง มื้อนี้กุ้งโตงามงาม โตใหญ่ เทออก เทออก นี่ละ ลักษณะแต่ละหลัง พี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าใส่เหยื่อล่อบ่ ใส่อยู่ค่ะ ใส่คือกัน แต่ว่าอันนี้คือมันกินเบิด มันสิเป็นก้อนน้อย
ๆ นี่ครับ นี่ อันนี้
เหยื่อล่อสิเป็นก้อนน้อยๆ บ่าวอ๊อฟสิเฮ็ด มีเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่ค่ะ
มีตัวเดียวครับ นี่ มันก็เหลืออยู่
เฮ็ดมาจากอาหารปลาดุกน้อย
เหลือไปคั่นใหม่เด้อครับ เสียดายก็ยามบ่เฮ็ดเหยื่อก็เอาไปคั่นผสมอีก
อ๋อ เราเบิ่งตัวกุ้ง ตัวใหญ่ๆ ขาวๆ เลย แต่ละเช้าสดๆ แบบนี้ ผู้เพิ่นเลี้ยงกุ้งเพิ่นก็ซื้อไปปล่อยก็มีเด้อค่ะพี่น้อง นี่ พอเฮาเทแล้วก็คือแบบบ่ต้องล้างน้ำจังซี้แหมค่ะ ก็ขายเพิ่นถุงละ 20 บาทคือเก่า มื้อนี้มีอยู่ค่ะที่เพิ่นสิสั่งสิเอาไปปล่อย
จ่ายเงินมาแล้วสองถุง
<laughs> สิเอาไปปล่อยสา กุ้งงาม กุ้งไข่ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่ นี่เอาให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวอันนั้นมันตัวน้อย
บ่ ในถุงนี่
มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวเอาถุงมากรอก
ตักให้เพิ่นก่อน ถุงนั้นมันจากตัวน้อยอยู่
เด้ตัวหนึ่ง กุ้งที่เข้ามาในไซนี่ ก็มีทั้งกุ้ง ทั้งหอย ทั้งปลาซิว ตัวกุ้งขาวใสงามคักมื้อนี้พี่น้อง
สอบได้ไหม
เอาทางขึ้น
อันนี้เพิ่นสิเอาไปปล่อยเด้อค่ะ ถ้วยละ20 บาท เพิ่นเอากระคุมาใส่แล้ว
เรียกเบิ่งตัวเขียวๆแม่ เขียว
เขียวน่ะไข่
อันนี้คนละคลองอย่าตัวน้อย
ใส่เอามาเบิ่งแม่ นี่ บ่ใส่น้ำบ่ล้างเนาะค่ะ นี่40 บาทค่ะ เพิ่นสิเอาไปเทลงสา
ตัวคลองนี่ปลาซิวน้อยเด้แม่ เทแยกบ่
เอาไปคืนเพิ่น เอาไปส่งเพิ่น เพิ่นสิเพิ่นฟ้าวออกไป เพิ่นสิตาย
เทแยกบ่ มันปลาซิวดิ
อันนี้เป็นอีกคลองหนึ่งติ
หลายบ่
แม่น
โตกุ้งทรงน้อย
มีแปรทุกหลัง จึงไปเรียกยาก
แต่ว่าก็ถืกดีเด้อล่ะกุ้ง
ตัวน้อย
ถืกหลาย ตัวน้อย โตก็สิน้อยกว่ากัน
นี่หลังนี่ปลาซิวล้วนเลยนี่
ใส่เบิ่ง
พุ้นน่ะ
โอ้ย ฮอดปลาขาวน้อย นั่นกุ้ง กุ้งออกมาไต่อยู่โต
บ่ทุกหลังดอกแม่
เปลี่ยนกะละมังพี่น้อง
ว่าปลาซิวหลาย
หลังนี้ได้ปลดประจำการแล้วนี่ กุ้งออกหมด มันบักหอย
ก็เปลี่ยนผ้ามุ้งใหม่
แม่น
ผ้ามุ้ง
ออกมาก็ออก บักหอยเด้อ
ปลาซิว
อู้ ปลาซิวหางแดง
นี่แหละ
เอาไปหมก
เออ
ขาด ก็ตะโดนเอาหลัง ยังถือมันจะกะสิคักอยู่
ใช่ เอาใส่หนังยาว
ยาวกว่าเขา
คันมีแต่กุ้งยายลำเพิ่นก็สิเทใส่พี้ จั่งบ่ได้เลือกยาก คันอันใดซิวหลายแล้วก็สิเทใส่กะละมังนี่ก่อนพี่น้อง
นี่เทบุญสองอัน
ตรงๆ ทรงได้หลาย
นี่เทบุญ เอานี่ไหม ซิวไหม
ซิวอยู่มันบ่หนาแฮงดอก
นี่เทพุ่นนี่ เทพุ่น หมดแล้ว
บ่ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่บ่
สิได้10อยู่นั่นละ
หวานมันถืกถุงอยู่ <laughs> ถืกก้อนอยู่
แม่เอียงสองถุงเด้อ เพิ่นเอาเงินให้แล้ว
เออ
หวานถุงหนึ่งบ่ถืกเด้อ สี่หลังบ่ถืกเลยหวานนี่
โหลดลง
เบิ่งกุ้งพี่น้อง เป็นตาสะออนเนาะ
วันนี้บ่ไปทำงานติ ไปอยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นก่อน เอามาโลดถุงหนึ่ง
เพิ่นมาขายขนมหมก วันนี้ยายลำ
เอากุ้งเปลี่ยนกัน
เพิ่นก็สั่งกุ้งนำเนาะค่ะ ยายลำก็เลยจะเอากุ้งแลกเอาพี่น้อง ทันได้ล้างเบิด เฮ็ดแบบว่ามาเฮ็ดให้เพิ่นก่อน คาเทื่อเพิ่นฟ้าวเนาะค่ะ
ฟ้าวอยู่ เพิ่นไปขายของ
ไม่ต้องบ่เรียกมาเที่ยวมันหมดนี่ ดูบ่สวย
เอาไปใส่เอาสิว่ามากินสิว่า
ครับ บ่ค่อยถืกมาในวันนี้ก็ห่างๆ คันถืกคักมันเป็นตามันคัก คันบ่ถืกก็
แม่นบ่ มื้อนี้ได้หน่อยตินี่
ก็สูสีกัน แพ้คู่มื้อส่ำนี้นะครับ
จ้า เอาเปลี่ยนกันค่ะ ขอบคุณเช่นกัน
เพิ่นมาขายขนมพี่น้อง แลกเปลี่ยนกันนะคะ เอ้า ยายลำสิล้างกุ้งต่อแล้ว เอา ออบล้าง ออบนั่นตัวหนึ่ง อยู่ข้าง มันลงไปแล้ว ลงไปในน้ำไหม ตัวใหญ่ๆ ว่ามันสิมีอีกตัวหนึ่งใหญ่ๆ อยู่ทางพี้ โดด โดดออกจากหวิง
โยมาเอานี่ไปตัดตันแน่
เอาไปส่งดอก
ปลาซิวเลือกออกบ่ทันได้เบิดพี่น้อง ยังมีปลาซิวอยู่ สิมาคอยเลือกออก ที่จริงก็ใส่ไปนำกุ้งเลยก็ได้ แต่ว่าเฮาเลือกออกเนาะค่ะ เพื่อความสวยงาม ลางเทื่อผู้เพิ่นเอากุ้งไปก้อยจั่งซี้แหม เพิ่นก็สิจั่งสิบ่ได้มาเลือกมาหยังอีก ปลาซิวหางแดงน้อย
อันนี้แม่สิหมกเด้อปลาซิว
เออ ก็เห็นโลด
เป็นหางแดงมันจั่งบ่ขม
บอกเพิ่นอยู่มื้อเช้า ให้กันมันไปสอน <laughs> น้ำข้น
นี่พี่น้อง ปลาซิวหางแดง
เป็นปลาซิวน่ะ บ่อนยุบยับยุบยับ
แล้วมันถืกกุ้งบ่ ของนั่นเอา
ใส่ของนั่นล่ะ
เด้
มื้อแลงเฮาไปบ่
น้ำมันหน่อยแล้ว มันข้นแล้วน้ำ ว่ามันเพียงนี่แหละ หาองค์นี่แหละ
ได้แน่อยู่
เรียบร้อยพี่น้อง แล้วสิเอาใส่ถ้วย
เอานี่ลงไป ตามกัน
เด้อ ตัวนี้
บ่ตายเด้ มันสิสลบซื่อๆ ถืกน้ำ
แม่ยางทางไหนแม่
ได้จักถุงแล้วล่ะพี่น้อง เอ็มก็ลืมเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่นี่สี่ถุงแล้ว
จะขายไปสาม
ห้า หก เจ็ด
แปดอยู่ตัวนี้ นี่สิได้ 10 11
แปดถ้วยพี่น้อง แปดถ้วย ขายไปแล้วสาม อันที่เพิ่นเอาไปปล่อยน่ะสอง แล้วก็ผู้เพิ่นเอามาแลกขนมเมื่อกี้หนึ่งเนาะค่ะ
เรียนบ่ตาย
ให้ว่าพี่น้อง
เออ เอาให้เด้อ
มื้อนี้ผลงานบ่าวอ๊อฟได้ 11 ถุงเนาะค่ะ ได้ทั้งเบิด 11 ถุง กับปลาซิวน้อยหนึ่ง พุ้นน่ะ รถขายกับข้าวมาแล้ว บีบแตรเป๊กๆ มาพุ้น อยู่หน้าบ้าน นี่ล่ะบรรยากาศยามเช้า
ๆ นี่เนี่ยนี่
ของแม่เอียงสองถุงนั่นล่ะ เอาไปให้เพิ่น หม่องที่รถขายกับข้าวจอดนั่นล่ะ เพิ่นมาจอดนี่ทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่ามื้อนี้ลูกสาวเพิ่นสั่งกุ้งเนาะค่ะ ลาวไปใส่บาตรอยู่ คุณยาย รอเอากุ้งไปส่งแม่เอียงก่อน
กุ้งมาแล้วจ้า
อ๋อ บอกแม่เอียงนี่ล่ะ เพิ่นจ่ายเงินแล้ว
เอื้อยลาวสั่งกุ้งไว้ ลาวจ่ายเงินแล้ว
คืนพ่อน้องอยู่กับเมียแต่งไปหารถตั้งแต่มาจากบ้านโนนของ จนว่าตุข่อยกินข้าวแลงแล้ว
ครับ จ่ายเงินแล้ว
ก็จังมา มากับเมา
ขายข้ามฮั้วพี่น้อง
ขายข้ามฮั้วกันยามมื้อเช้า อันนี้มีไผสั่งบ่นี่ อ๊อฟ
บ่
มีอยู่บ่แม่
แม่ต้องถามแม่
เหลืออยู่นี่เท่าใด เหลืออยู่นี่หกถุง นี่ค่ะ หกถุง ยายลำก็สิเอาไปเลาะบ้าน ไปเลาะมื้อวานบ่คู่กัน มื้อนี้ก็สิไปเลาะทางเก่านั่นล่ะ เขาเทื่อเพิ่นอยากเนาะค่ะ
นี่นะครับ มื้อนี้ก็ผลงานก็ 11 ถุงอะ แล้วก็ล้างไส้อะครับมื้อนี้ นี่ครับ มื้อนี้ผลงานก็ได้อยู่ จั่งใดคลิปนี้ฝากไว้นี่นะครับผม บ่าวอ๊อฟคนหากินหมานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนี่ย สำหรับเพื่อนใหม่ที่มาพ้อ กดมาพ้อก็ฝากกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้นี่แหละครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ่าวอ๊อฟล้างไส้ก่อน ยายลำก็สิไปแล้ว ได้จักรยานคู่ใจไปแล้วพุ้น
เออ จังซี่เลยเด้ ไปสิละ